ครับที่เราเห็นตรงนี้นะครับก็จะเป็นนกปากห่างนะครับ ซึ่งเป็นนกอพยพนะครับเมื่อหลายปีก่อนนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับเป็นนกประจำถิ่นนะครับ ที่มายึดครองพื้นที่หนองหารนะครับรวมถึงพื้นที่ชายฝั่งบริเวณหนองหารนะครับที่เราเห็นนะครับ แล้วก็ตามหัวไร่ปลายนาต่างๆนะครับ ก็จะเห็นว่านกปากห่างเนี่ยค่อนข้างจะเยอะขึ้น แล้วก็มีการอพยพแล้วก็มีการทำรังแล้วก็ขยายพันธุ์ในพื้นที่หนองหารนะครับจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากการสำรวจก็พบ มากกว่า 1,000 ตัวนะครับในพื้นที่หนองหารจังหวัดสกลนครครับอยากเชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยวในพื้นที่หนองหารจังหวัดสกลนครร่วมกันนะครับเพราะว่าหนองหารจังหวัดสกลนครนะครับมีพื้นที่ 77,000 ไร่นะครับมีเกาะดอน 52 เกาะดอนนะครับเป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพที่สำคัญนะครับของพื้นที่จังหวัดสกลนครนะครับก็อยากเชิญชวนนะครับให้มาเรียนรู้การท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะครับในพื้นที่หนองหารร่วมกันครับทางจังหวัดสกลนครเองก็มีเรือนะครับให้บริการนะครับมีความพร้อมที่จะให้บริการนะครับก็เรียนเชิญเลยนะครับทุกท่านครับ